นอกจากนั้น ชาวหัวไทร ชาวเชียนใหญ่ชาวปากพนังจะกลับสู่เหย้า มีคนที่ก็กลับไปไปอยู่ที่จังหวัดเหล่านั้น มากลับมาจาก จนกระทั่งกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวนี้กรุงเทพมีพวกเชียนใหญ่เข้ามามาหากินเยอะ ซึ่งทำให้ปั่นป่วนไปหมด แต่ที่ปั่นป่วนที่สุดก็ไปทุ่งทุ่งใหญ่ ก็เป็น ทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่ทุ่งสง ทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราชเหมือนกันนะ ที่นั่นอ่ะโจรผู้ร้ายอะไรๆยุ่งยากไปหมดเลยตำรวจต้องรู้เรื่อง เพราะเขาไม่มีกินไปแย่งที่กินของคนอื่น พวกนั้นจะกลับมาทำกิน อาชีพสุจริตจะประหยัดเท่าไหร่ ไม่ได้ export ประหยัด เราไม่ได้ export โจรผู้ร้าย แต่ว่าโจรผู้ร้ายจะจะกลับมาที่ ที่เชียนใหญ่ แล้วก็ที่เชียนใหญ่จะมี มี อาชีพสุจริต ทำนาทำสวน มีอยู่ดีกินดี ไอ้นี่ประหยัด สำหรับ ประเทศชาติมากมาย การ ดูแลของกรมตำรวจ ถ้าพูดถึงตำรวจ ที่จะดูแล จะราคาค่า ค่าปราบผู้ร้าย ไม่ต้องปราบแล้ว ส่งเสริมให้เขามีอาชีพสุจริตสบายมาก เราอยากไปเยี่ยมก็ไปอยู่ที่นั่น ที่หัวงานของกรมชลประทานเนี่ย ถึง โครงการโครงการปากพนังมีความสำคัญอย่างนี้ จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดพัทลุง ตลอดจนจังหวัดสงขลา ได้ประโยชน์หมด ทะเลสาบสงขลาซึ่งกำลังตายก็จะฟื้นสภาพขึ้นมา